การที่เรารู้สึกสูญเสียสถานการณ์เก่า เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงหรือเผชิญกับสถานการณ์ใหม่ๆ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ตามธรรมชาติ เพราะมนุษย์มักจะรู้สึกปลอดภัยและมั่นคงเมื่ออยู่ในสิ่งแวดล้อมที่คุ้นเคย การเปลี่ยนแปลงทำให้เราต้องปรับตัว และบางครั้งก็รู้สึกเหมือนกับการสูญเสียสิ่งที่เราเคยชิน แต่สิ่งที่เราต้องตระหนักคือ การปรับตัวในสถานการณ์ใหม่ เป็นการเติบโตและการพัฒนาที่สำคัญในชีวิต การเปลี่ยนแปลงในชีวิตมักจะมาพร้อมกับความรู้สึกไม่แน่นอน เพราะมันทำให้เราต้องออกจากโซนที่เราคุ้นเคย และก้าวเข้าสู่สิ่งใหม่ที่ยังไม่รู้จัก ซึ่งอาจทำให้เรารู้สึกเหมือนสูญเสียสิ่งที่เคยมีไป ตัวอย่างเช่น เมื่อคุณต้องย้ายงานใหม่ หรือย้ายบ้านใหม่ คุณอาจรู้สึกว่าอดีตที่คุณเคยอยู่มันหายไป และไม่สามารถกลับมาได้เหมือนเดิม เรามักจะยึดติดกับสิ่งที่เราเคยชินและคุ้นเคย เพราะมันทำให้เรารู้สึกมั่นคง เช่น คนที่เคยทำงานในที่เดิมมายาวนาน อาจรู้สึกว่าตัวเองสูญเสียอำนาจหรือความสำคัญ เมื่อมีการย้ายไปทำงานที่ใหม่ ตัวอย่างเช่น เมื่อคุณย้ายไปทำงานที่ใหม่ คุณอาจรู้สึกไม่มั่นใจ หรือไม่คุ้นเคยกับบรรยากาศใหม่ แม้ว่ามันอาจจะเป็นโอกาสที่ดี แต่ความไม่ชินทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าคุณกำลังสูญเสียความรู้สึกที่มีจากที่เดิม ความคุ้นเคยเป็นสิ่งที่ช่วยให้เรารู้สึกปลอดภัย เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงมันอาจทำให้เรารู้สึกไม่ปลอดภัย และเคว้งคว้าง เราอาจรู้สึกเหมือนกำลังสูญเสียความมั่นคงในชีวิต ตัวอย่างเช่น เมื่อคุณย้ายจากเมืองที่คุณเคยไปยังเมืองใหม่ หรือเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงในครอบครัว เช่น การมีสมาชิกใหม่เข้ามาในครอบครัว หรือการสูญเสียคนที่ใกล้ชิด แม้ว่าเราจะรู้สึกสูญเสียสถานการณ์เก่าไป การยอมรับการเปลี่ยนแปลงและการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ใหม่ จะช่วยให้เราเติบโตและมีความมั่นคงในที่สุด ตัวอย่างเช่น ถึงแม้การเปลี่ยนงานใหม่จะทำให้คุณรู้สึกสูญเสียความมั่นคงในช่วงแรก แต่เมื่อคุณปรับตัวและเริ่มเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ก็จะทำให้คุณพบความพึงพอใจในที่ใหม่ๆที่คุณสามารถสร้างขึ้นได้ การยอมรับว่าคุณรู้สึกสูญเสียและไม่ชินกับสถานการณ์ใหม่ๆ เป็นก้าวแรกในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลง อย่าปฏิเสธความรู้สึกเหล่านี้ และให้เวลาตัวเองในการปรับตัว ถึงแม้การเปลี่ยนแปลงจะทำให้คุณรู้สึกสูญเสียสิ่งเดิมๆ แต่การหาข้อดีในสถานการณ์ใหม่จะช่วยให้คุณปรับตัวได้เร็วขึ้น เช่น การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือการพบกับคนใหม่ๆ เมื่อคุณเริ่มทำความคุ้นเคยกับสิ่งใหม่ๆ เช่น ที่ทำงานใหม่ การเรียนรู้สิ่งใหม่ หรือการสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ คุณจะเริ่มรู้สึกปลอดภัยและมั่นคงในสถานการณ์นั้นๆ มากขึ้น การยอมรับความไม่ชินกับสถานการณ์ใหม่ ช่วยให้เรามีโอกาสเติบโต ถ้าเรามองไปข้างหน้าและเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ เราจะพบว่าโลกนี้เต็มไปด้วยโอกาสและการเรียนรู้ที่มีค่ามากมาย การที่เรารู้สึกสูญเสียสถานการณ์เก่าไปเมื่อเผชิญกับการเปลี่ยนแปลง เป็นสิ่งที่สามารถเข้าใจได้ตามธรรมชาติของมนุษย์ การรับมือกับการเปลี่ยนแปลงและการปรับตัวให้เข้ากับสิ่งใหม่ๆ จะช่วยให้เราเติบโตและสร้างความมั่นคงในชีวิตใหม่ การรู้จักยอมรับความไม่ชินนี้ จะทำให้เรามีความยืดหยุ่นและสามารถก้าวข้ามความรู้สึกสูญเสียไปได้ สุดท้ายแล้วทุกการเปลี่ยนแปลงสามารถเป็นโอกาสใหม่ ในการสร้างสิ่งใหม่ๆที่มีค่ามากยิ่งขึ้นในชีวิตค่ะ